สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมจากโครงการก้าวท้าใจซีซั่น3ครับผ่านทางระบบ live streaming นะครับวันนี้อยู่กับผมครับพระเอกธนพลเขียวอ่อนเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ กับพิธีปิดแคมเปญ 100 วัน 100 กิโลเมตรนะคะ ในกิจกรรมก้าวท้าใจซีซั่น3ค่ะสำหรับท่านที่กำลังรับชม live stream อยู่ทั้ง 788 ท่านนะคะ ขอต้อนรับนะคะในช่วงเวลานี้ ดิฉันนางสาวสัทยารัตนปาลิศค่ะ MC Fortune เป็นผู้ร่วมดำเนินรายการกันอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับผมโอ้โหต้องบอกว่าโครงการของเรา แหมแป๊บๆนะคุณฟอร์จูนผ่านมาครบ100วันแล้ว
ค่ะ ไวมากๆเลยค่ะ
และเห็นว่ามีหลายท่านด้วยนะครับที่วันนี้เนี่ยสามารถพิชิตได้ถึงเป้า100วัน100กิโลเมตรด้วย
ถูกต้องนะคะแล้วก็มีตัวแทนจะมาพูดคุยกับเราด้วย
ครับ
แต่วันนี้ค่ะคุณพระเอกคะ
ครับ
มีความพิเศษเพราะผู้จัดกิจกรรมจะมอบรางวัลให้แก่ 10,000 ท่านแรกนะคะ ที่วิ่งครบ 100 วัน 100 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้นะที่จะตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีผ่านทาง Facebook กันได้แล้ว
ครับ
ค่ะ จะเป็น Facebook ก้าวท้าใจ หรือจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ
ท่านใดที่ไม่แน่ใจนะครับว่าตนเองเป็นผู้ที่เข้าตามเงื่อนไขนะฮะหรือว่าได้รับรางวัลหรือเปล่าก็สามารถเข้าไปตรวจสอบรายชื่อได้ครับและสำหรับวันนี้นะฮะเรายังได้รับเกียรติจากทางท่านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยครับที่ท่านมาร่วมประกาศความสำเร็จกับกิจกรรม100วัน100กิโลเมตรครับถ้าพร้อม เชิญพบกับท่านเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ